ครับถือว่าเป็น อีกหนึ่งถ้วยรางวัลนะครับที่การันตีนะครับผมและระลึกไว้นะครับว่าเราควรอนุรักษ์ไทยไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าไทยชุดไทยนะครับหรือวัฒนธรรมไทย ลำดับต่อไปครับเด็กหญิงกวินธิดาฝ้ายเทศครับ จากโรงเรียนเบญจมาราชูทิศราชบุรีในสาขาเยาวชนส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย น่ารักมากๆเลยนะครับ เยาวชนส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครับ นายกิติพงษ์ไทยประเสริฐครับ สาขาเยาวชนส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ครับซึ่งน้องก็แสดงอยู่ในบอลไทยครับเด็กหญิงพัฒวรรณสิโรรัตนกุลครับนักแสดงจากละครมนรักลูกทุ่งสองห้าหกเจ็ดครับสาขาเยาวชนส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครับ อ๋อทองกวาวตอนเด็กใช่ไหมครับโอ้ติดตามชมทางช่องสาม เอช ดี เร็วๆนี้เลยนะครับผม มาถึงท่านต่อไปครับ คุณประเสริฐแวงวิจิตรครับนักแสดงจาก Born to be Wild The Series ครับสาขาเยาวชนส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครับ เสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ซีรีส์เรื่องนี้อยากรู้จังผ้าแดงคืออะไร อ๋อจงกระเบนมัธยมกับผ้าแดงครับสาขานักแสดงส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครับ น่าติดตามนะครับผมเป็นเรื่องราวของวัฒนธรรมไทยศิลปะวัฒนธรรมนาฏศิลป์ไทยนะครับสามครับสาขานักแสดงส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครับ สวยขึ้นทุกวันเลยนี่คือรับบทเป็นสายใจนะครับผมติดตามเวอร์ชันนี้นะครับได้เลยนะครับ คนรักลูกทุ่งสองห้าหกเจ็ดครับสาขานักแสดงส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครับ ฤทัยอ๋อ ในบทชื่อฤทัยนั่นเองนะครับในเรื่องต้องติดตามนะเร็วเหมือนเรามีโค้ดเลย <laughs> ต้องติดตามเพราะว่ามนรักลูกทุ่งปกติเราจะเห็นกันแบบแบบนี้แต่จะทันสมัยขึ้นน้องทับทิมนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าเราจะเห็นเธอสวมใส่ผ้าไทยอยู่บ่อยๆนะครับผม แล้วก็ติดตามผลงานละครรักวัฒนธรรมไทยครับ พี่สาววรรณสาของเรานั่นเองนะครับ สวยตลอดกาลนะครับผม ยิ่งสวมใส่ผ้าไทยนี่คือเหมาะกับพี่สามากนะครับ ครับ พี่อาร์ตก็หล่อตลอดกาลเลยนะครับนี่วันนี้ก็มาในผ้าไทยนะครับ ผ้าไหมสวยงามสีแดงเพราะแล้วนะครับ การแสดงวัฒนธรรมไทยนี่คือการส่งเสริมนะครับ ให้เห็นชัดนั่นก็คือลิเกนั่นเองนะครับ จึงเหมาะสมมากๆนะครับ ที่ต้อมจะได้รับ นะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เครื่องแต่งกายอย่างเดียว หรือวัฒนธรรมอย่างเดียวนะครับ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ยังคงความเป็นไทยไว้ แม้ว่าบุคลิกจะเป็นเกาหลีนะครับผมแต่ก็สวมใส่ผ้าไทยนะครับ ได้ออกมาสง่างามมากๆเลยนะครับ บอยนายมัธยมกับผ้าแดงด้วยในสาขาส่งเสริมวัฒนธรรมไทยดีเด่นครับ ต้องบอกว่าเราจะเห็นพี่ชายแฮกนะครับผมในเรื่องราวของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเสมอมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเพณีงานนะครับ เราก็จะเห็นครูมิ้งนะครับผมในเรื่องราวของวัฒนธรรมดีๆ เสมอมานะครับผมกับประเพณีไทย เวลาได้ฟังการอ่านข่าวเนี่ยภาษาไทยชัดถ้อยชัดคำมากๆเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ สองพันยี่สิบสาม Perfect สมกับรางวัลจริงๆเลยนะครับ